มันเริ่มต้นจากความฝัน สานต่อด้วยความกล้า ซึ่งแตกต่างเพียงเล็กน้อยจากความบ้า และความทะเยอทะยาน เรากำลังพูดถึงการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติ เหนือกว่าวิทยาการทั้งปวง ในโลกยุคใหม่
เงียบหน่อยเงียบหน่อยขอรับเงียบหน่อย เห็นกับตาแล้วใช่ไหม <laughs> ถ้าขึ้นไปข้างบนจะมองลงมาข้างล่างเห็นพวกเราตัวเล็กเท่ามด
นะเคยขึ้นแล้วเหรอนะ
<laughs> ยัง ถ้าจะขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้ ต่อไปเป็นโอกาสพิเศษ รอบเดียวที่ไม่คิดเบี้ยแต่ใด ขอเพียงแต่ให้ผู้อาสาเป็นผู้แทน
หนูขอขึ้นไปได้ไหมคะคุณพ่อ
ขึ้นไปกับนักบินของเรา คนเดียว
โอ้ไม่ได้หรอกลูก
กับผมขอรับ
มีใครไหม
กับผมพันตรีหลวงกาจยุทธการขอรับ
อ้าวเราได้ผู้กล้าหาญแล้ว
C'est bon d'ici, hein? Comment ça va? Bon, ça va alors? Allez, on y va! Ok?
D'accord.
Ok.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวขอลองดูอีกที
เฮ้ย กูทำได้แล้ว กูจะบินได้แล้ว กูจะบินได้แล้ว
ผมไม่เห็นความจำเป็นสักนิดเดียวนะ ที่จะเอาทหารของเราเนี่ยขึ้นไปบินเสี่ยงตายบนฟ้า อย่าไปบ้าเอาอย่างฝรั่งนะคุณหลวง ถึงยังไงวันนี้นะ ผมก็ไม่เห็นด้วยกับการบินอะไรเนี่ย
คุณหลวงมีอะไรจะชี้แจงไหม
รายละเอียดทั้งหมดอยู่ในรายงานที่ผมรวบรวมนำมาเสนอไปแล้ว ส่วนความเชื่อไม่เชื่อของใครบางคนนั้นผมไม่ถือว่าเป็นมูล ถ้าหากกองการบินแห่งประเทศสยาม จะไม่ได้รับอนุมัติให้จัดตั้งขึ้น ก็ขอให้เป็นเพราะว่า ความไม่สมบูรณ์พร้อมในข้อมูลที่ผมรวบรวมนำมาเสนอ และความเห็นที่ทรงคุณค่าของผู้ทรงเกียรติในกองทัพเท่านั้น ผมมีเรื่องชี้แจงเท่านี้ครับท่าน
En ce moment, le royaume du Siam est en train de créer une école d'aviation. Et c'est le colonel Luang Kat Yutankan qui a été chargé de cette mission. C'est la première fois que vous venez au Siam?
Oui, c'est la première fois. Je viens d'arriver.
Alors je vous souhaite un bon séjour ici et soyez le bienvenu au Siam. Colonel Luang Kat Yutakan, permettez-moi de vous présenter un de nos pilotes français, Monsieur Pierre Poupon.
ขออนุญาตขอรับ กระผมขออนุญาตมาสมัครเป็นนักเรียนการบินขอรับ
4 2 9มันจะดีเหรอก้อน นี่มันเป็นการโกงนะ
ดีขอรับ ถ้าคุณรัฐอยากเป็นนักบิน
สวัสดีพ่อ
สวัสดีขอรับคุณหลวง
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ทราบว่าเต็นท์คัดเลือกนักเรียนการบินไปทางไหนขอรับ
เต็นท์อยู่ทางนู้นไง
ถ้างั้นฉันไปแล้วนะพ่อ
แน่ใจนะขอรับคุณรัฐว่าจำได้
6 4 2 9
ฉันยังไม่ได้ชี้เลยทหาร
ชื่อไอ้แฉ่งจ้ะ
ไปรับชุด
จ้ะเอายืนเหม่ออยู่นั่นแหละ รีบๆลงชื่อเราจะได้ไปรับชุด
ฉันไปลงชื่อที่ฝั่งกันโน้นได้ไหมจ๊ะ
เขาแต่ระดับสัญญาบัตรเท่านั้น
พูดง่ายๆก็เอาแต่พวกมีอันจะกินเท่านั้นแหละ เบี้ยเลี้ยงหรือก็ให้น้อยกว่า เผลอๆตกลงมาตายเอาง่ายๆเอาว่ายังไงล่ะ ถ้าจะเป็นทหารราบก็ลงชื่อ หรือจะไปฝึกเป็นทหารพระอินทร์ฝั่งกันโน้น
ดวงเด็ดชิมพีขอรับ
ไปรับชุด
กับผมสิบโทดวงเด็ดฉิมพี รายงานตัวขอรับ
กับผมสิบโทพุทธกล่ำเทศรายงานตัวขอรับ
ดีมากพลทหาร
สิบโท
สิบโทแล้ว
สิบโทแล้ว เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย
อ๋อพวกทหารกองบินน่ะเขากำลังมาตั้งค่ายที่นี่อ่ะ
พายกับหัว ไอ้น้องผีมันจะบินใส่หัวแกนะไม่ได้
ระวัง ปลอดภัยดีหรือเปล่า
เฮ้ย เอายังไงกับมันดีวะสุเทพ สุเทพ เฮ้ยเทพเฮ้ยเทพ
อยู่นี่ขอรับ คุณหลวงรีบขึ้นมาขอรับเร็ว
เฮ้ยแน่จริงขึ้นมาดิวะ
เปียระวัง
ขณะนี้เรื่องสร้างกองการบินก็จะแล้วเสร็จไม่น่าจะเกินสิ้นเดือน ส่วนนักเรียนการบินนั้นก็กำลังฝึกนำเครื่องขึ้นอยู่ ส่วนเครื่องที่ส่งมานั้นกำลังเร่งประกอบกันอยู่ กับผมมั่นใจว่าทุกอย่างจะผ่านพ้นไปด้วยดีแต่ตอนนี้เราติดอยู่ปัญหาเดียวก็คือเรื่องโรงเก็บเครื่องบิน ฉะนั้นเราจำเป็นต้องขอที่ตรงดอนของชาวบ้าน เพื่อหนีตอนน้ำหลากครับ
ผมเห็นว่านั่นน่ะมันเป็นปัญหาของคุณนะคุณหลวง สิ่งที่ผมสนใจก็คือเบี้ยหลวงที่คุณได้ใช้ไป คุณน่ะใช้มากเกินงบที่ตั้งเอาไว้เสก <laughs> เรื่องนั้นน่ะผมไม่สนใจ เอาเป็นว่า งบประมาณที่คุณขอมาผมยังไม่อนุมัติ ที่จะซื้อร่มชูชีพให้กับคนของคุณ
ไม่มีชูชีพถ้าเครื่องตกเราก็ตายเท่านั้นนะขอรับ
งั้นคุณหลวงก็อย่าทำให้มันตกสิ
ช่วยด้วยช่วยด้วย เอาลงไปที
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กระผมสิบโทดวงเด็ดชิมพลีรายงานตัวขอรับ ถ้าท่านจำได้ เราเคยเจอกันแล้วนะขอรับ
เราเคยเจอกันด้วยหรือทหาร
ขอรับ วันที่ ท่านอ้วกแตกอ้วกแตนนั่นปะไรขอรับ
แล้วมาที่นี่ มีธุระอะไรหรือเปล่า
ขออนุญาตขอรับ
ขอบใจ เสร็จธุระแล้วใช่ไหม
ยังมีอีกเรื่องหนึ่งขอรับ คือว่าอันที่จริงแล้ว กระผมก็อยากจะอยู่ร่วมกองการบิน และก็อยากจะเป็นนักบินเหมือนกับพวกท่านๆนี่แหละขอรับ
คงไม่ได้หรอกนะ เพราะกองการบินเนี่ย รับแต่ชั้นสัญญาบัตรเท่านั้น
ทราบขอรับ
ขอบใจแกมาก ที่ช่วยฉัน
ขอโทษนะขอรับ ไม่ทราบมาหาใคร ถ้าคุณผู้หญิงไม่มีธุระอะไรที่นี่ กับผมต้องขอเชิญคุณกลับ
ก็แค่ฉันชอบไอ้เรือบินนี่ผิดด้วยหรือ นี่ ที่นี่จะมีนักบินสตรีบ้างได้ไหม
เท่าที่ทราบยังไม่มี กับผมต้องขออนุญาตยึดภาพที่คุณวาดเอาไว้
นี่ภาพของฉัน
ถ้ากันนั้น ผมคงต้องจับคุณผู้หญิงส่งเข้าตาราง หากฐานมูลภาพถึงมือฝ่ายเข้า มันจะเกิดความเสียหายทางทหาร
ขนาดควายคุณยังจับไม่ได้เลยภาษาอะไรจะมาจับฉัน
คุณหลวงขอรับ คุณมาลัยเนี่ยเป็นบุตรสาวของพระธำรงนะขอรับ
เฮ้ย หาดวง กูว่ากลับไปแดกเหล้าต้มที่บ้านดีกว่าว่ะ
กูก็ว่ายังไงแฉ่งมันวะ
แม้ดูผิวพรรณผุดพองโตเป็นสาวเชียว ว่าแต่ว่าหนูจบทางด้านไหนมาละจ๊ะ
ยังไม่จบเจ้าค่ะ เรียนทางด้านวิศวกรรม แต่คุณพ่อหยุดเรียนซะก่อน
อ้าว อ๋อ ครับผมเองนะขอรับ ขออนุญาตนะขอรับ อยากจะให้ช่วยถ่ายรูป ผู้หญิงคนนั้นหน่อยนะครับ
ฟิล์มนี่ของหลวงนะ จะมาถ่ายสุรุ่ยสุร่ายไม่ได้ 1 2 3ขอเผื่อไว้อีกรูปนะขอรับ
อ้าวได้ กันเสีย มาดต้องดีหน่อย
ถ้าคุณหลวงเนี่ยนะ จะกังวลกับเรื่องใกล้ที่จะถึงวันรายงานผลกับกรมในกระมัง
กองบินสยามไม่มีอะไรต้องกังวลหรอกครับ เกรงแต่ว่าบรรดาทหารของท่าน จะแห่มาสมัครจนรับไม่ไหวจะมากกว่า
คุณอย่าลืมนะผมเป็นหนึ่งในคณะกรรมการตรวจสอบ และถึงแม้เรื่องกองการบินเนี่ยนะ เสด็จจะเป็นต้นคิด แต่ผมยังไม่เห็นมีความจำเป็นที่เราจะต้องมีนะ
คุณมาลัยคะ หยุดก่อนค่ะคุณมาลัย ยังไงพี่ก็ไม่ยอมให้คุณ โอ๊ย โอ๊ยจอดเถอะค่ะจอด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  โอ๊ย พี่ว่ามันคงไม่ติดแล้วนะคะคุณมาลัย พี่ว่าพี่ไปเรียนพระธำรงดีกว่านะคะว่าคุณมาลัยเดินเล่นอยู่
มีอะไรให้ช่วยไหมขอรับ
ไม่เป็นไร ขอบคุณค่ะ
โอ้ย ไม่ต้องเกรงใจนะขอรับ นี่ คุณเนี่ยโชคดีมากเลย ที่มาเจอกับผม เพราะว่าแถวเนี้ยนะฮะไอ้เรื่องเครื่องยนต์กลไกเนี่ยไม่มีใครเนี่ยเกินในดวงแล้ว คือว่าครับผมเนี่ยชื่อดวงครับ ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรล่ะครับ
มาลัยค่ะ
อ๋อ ลูกพระธรรมรงค์ <laughs> จำได้แล้ว ตาแก่ที่ตัวเตี้ยเตี้ย คิดว่าตัวเองมีอำนาจและก็ชอบข่มเหงคนที่ด้อยกว่า <laughs> มาเดี๋ยวผม ช่วยดูให้ครับ ผมว่ามันคงจะไม่ได้เสียตรงนี้หรอกครับ นี่มันต้องอยู่ตรงนี้นี่ตรงนี้ อ้าว นี่จะมุดไปทำไมเนี่ย
ฉันชักไม่แน่ใจแล้วว่าเธอจะทำอะไรกับรถฉัน นั่นแล้วเธอดึงสายนั้นออกมาทำไม เธอต้องดูที่ทางเดินถ้อยเสียก่อนสิ
นี่คุณอยู่เฉยๆได้ไหม ไอ้เรื่องเครื่องยนต์กลไกเนี่ยคุณไม่รู้เรื่องอะไรหรอกอยู่เฉยๆแน่
ไม่ใช่อันนั้น
อันนี้แหละถูกแล้ว
ไม่ใช่อันนั้น
อันนี้
ไม่ใช่ มองอะไร
นม ขอโทษนะขอรับ
อย่ามายุ่งกับฉัน
เฮ้ย นี่มึงทำอะไรลูกกูเนี่ย ฮะทำอะไร
อีแมน ใจเย็นๆเสียบ้างเดี๋ยวไอ้ดวงมันก็กลับ
แม้หลวงพ่อยังไงเสียฉันก็หยุดห่วงมันไม่ได้เสียทีทำตัวเหมือนเด็กไม่ยอมโตนี่อีฉันเพิ่งรู้ข่าวว่าที่มันดอดไปสมัครทหารขอมันไม่รู้จักกี่ครั้งไอ้ชิบหายตายห่าแบบ ไอ้เด่นพี่มัน ยังไงก็ไม่เชื่อ ไม่รู้ว่าเลี้ยงกันยังไง
อ้าวอีแมน
ผีเจาะปากมึงมาพูดเลยหลวงพ่อท่านเลี้ยงมันมาเนี่ยก็ดีจนบุญท่วมกบาลแล้ว
ดีดี ไม่ต้องห่วงกันอีกแล้ว เพราะไอ้นี่มันคิดดีมันต้องได้ดี
พ่อ
สวัสดีจ้ะพ่อ
เออ
มายังไงแล้วเนี่ย
กูมาตั้งเมื่อวานแล้วอ้าวไอ้สองคนนี่ไม่ได้บอกมึงหรอกเหรอ
ก็นี่อย่างไร พามาเจอตัวเองเลย มึงจะได้แปลกใจ
นี่แม่มึงเขาก็มาด้วยแต่กูไม่ได้บอกเขาหรอกว่ามึงติดตาราง นี่ก็แอบเข้ามา ขี้ค้านให้ความมันยาว
เรื่องเข้าใจผิดกันนะจ้า เผลอแป๊บเดียวอ่ะไปเดี๋ยวเขาก็ปล่อยฉันแล้ว นี่พ่อ ฉันติด10 โทแล้วนะอีกขั้นเดียว ฉันก็เท่ากับพี่เดชแล้ว
ต้องเป็นรบแล้วตายแบบมันด้วยหรือเปล่าล่ะ เออเอาเถอะเอาเถอะ ออกเมื่อไรแล้วมึงก็ไปคุยกับแม่มึงเองก็แล้วกัน อ่ะเอาไปกิน
จ้ะพ่อ
กูไปละ
ดวง
พญาเทววงศ์มาทำอะไรที่นี่วะ
คุณหลวง ผมขอเตือนคุณไว้ก่อนนะว่า เบี้ยของหลวงที่ใช้ในกองบินเนี่ย คุณยังไม่มีผลงานให้เราเห็นเลย เราอาจจะเปลี่ยนตัวคุณ หรือไม่ก็ยุบกองบินที่สิ้นเปลืองนี้เสีย คุณเตรียมรายงานของคุณไว้ให้ดีๆก็แล้วกัน คุณหลวง
ครับ